ที่พวกเขามีข้อคลุมเครือคล้ายๆกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านญะฮ์มียะห์เนี่ยมีหลายญะฮ์มียะห์ กูลาตุนญะฮ์มียะห์ก็คือกลุ่มที่เลยเถิดที่สุดก็คือปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสิ้นเชิง บอกว่าอัลลอฮ์แค่เพียงมีคุณลักษณะเดียวนั่นก็คือพระองค์ทรงมีเท่านั้น แล้วก็กลุ่มมุอ์ตะซิละห์ก็มีหลาย ลำดับเช่นเดียวกัน กลุ่มที่บอกว่าอะไร พระนามชื่อของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีคุณลักษณะ นี่คือกลุ่มหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหรือกลุ่มที่ปฏิเสธบางส่วนของคุณลักษณะที่เป็นคุณลักษณะติดตัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือคุณลักษณะซิฟาตุนซาติยะห์ หรือซิฟาตุนคอบาริยะห์หรือกลุ่มที่ปฏิเสธคุณลักษณะที่เป็นการกระทำของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างเช่นการลงมาอย่างเช่น การสถิต อยู่เหนือบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุณลักษณะเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน กลุ่มต่างๆตีความบ้างหรือปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างดังนั้น ในฐานะของแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์จะต้องรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าจะเป็น คุณลักษณะที่เป็นซิฟาตุนฟิอลียะห์หรือซิฟาตุซาตียะห์แนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ยืนยันตามที่มีหลักฐาน แล้วก็ ปฏิเสธคุณลักษณะต่างๆที่มีหลักฐานยืนยันมาจากอัลลอฮ์ และมาจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน พื้นฐานที่สามในการยืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือกอตอุตตมะ คำว่ากอตอุตตมะคืออะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือการตัด ไม่ถาม ถึงคุณลักษณะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นเช่นไร กอตอุตตมะอันอิดรอกีกัยฟียะติซิฟาติฮิอัซซะวะญัล หมายถึงอะไรคือการไม่ตั้งคำถามนั่นเอง การที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้ยิน การที่เรายืนยันว่าอัลลอฮ์ทรงเห็น แต่ว่าอย่างไรนั้นเราไม่รู้ ทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮ์ทรงรู้ทรงได้ยินทรงเห็นแต่อย่างไรขอบเขตอย่างไรเราไม่รู้ ดังนั้นเราจะต้องตัด การตั้งสมมุติฐานต่างๆที่เป็นคุณลักษณะของอัลลอฮ์ว่าเป็นเช่นไรเราจะต้องตัดพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเพราะไม่มีใครล่วงรู้ได้ไม่มีใครล่วงรู้ถึงความรู้อย่างไรได้ เว้นแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้เพียงพระองค์เดียว หากอัลลอฮ์ทรงบอกแน่นอนเราจะต้องศรัทธาแต่นี่อัลลอฮ์ไม่ได้บอก ถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้เราอีหม่านต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกมากมายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เป็นสิ่งเร้นลับอัลลอฮ์ไม่ได้บอก ทำไมเราถึงไม่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา